สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำแกงปลาค้าวใบชะพูค่ะ เป็นแกง กะทิอร่อยอร่อยนะคะ วิธีทำไม่ยุ่งยากเลย ปลาค้าวสดๆนะคะทำอะไรก็อร่อยค่ะ นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ เราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์ได้ปลาค้าวมาค่ะ ตัวใหญ่ๆเนาะวันนี้ทำชิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะแกงปลาค้าวใบชะพูกันนะคะ จะเริ่มจากเมย์จะตั้งกระทะใส่น้ำมันก่อนเนาะ แล้วก็จะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปนะคะ ประมาณสักสองช้อน พริกแกงเนี่ย ความเผ็ดมากเผ็ดน้อยขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราชอบแค่ไหนนะ อย่า เพราะว่า คนเรากินเผ็ดไม่เท่ากันเนาะ ถ้าเราชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะได้จ้ะ เนี่ยลองใส่ดู ถ้าไม่พอเราก็ใส่เพิ่มได้ ผัดใส่น้ำมันด้วยเพื่อให้สีเขาสวยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเมย์จะใส่กะทิ เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อน นะคะ ถ้าเป็น อ่า กล่องเล็กนะคะ ร้อยห้าสิบก็พอ ผัดพริกแกงกับกะทิให้หอมนะคะ ที่ใส่น้ำมันเพื่อให้สีพริกแกงเขาออกแดงนะคะ พริกแกงเผ็ดเนี่ย ไม่ใช่พริกแกงส้มนะ ต้องเป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่กะทิได้เลย เดี๋ยวไม่พอเราเติมน้ำเอาทีหลังค่ะ โอเค กะทิเราหอมดีแล้วนะ เมย์เติมน้ำ น้ำที่ล้างกล่องกะทินะคะ เหมือนหางกะทิอะเนาะ ใส่ไปให้เขาเดือดก่อน พอเขาเดือดดีนะคะ เมย์ก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ปลาค้าวตัวโตๆเลยนะ เสร็จเราก็จะปิดฝาเขาไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอปลาสุกเรามาดูกันนะ ค่ะ เราก็มาเปิดดูนะ เนี่ยพอเขาใกล้เราปิดไปสักพักเนาะ เนื้อปลาเขาก็จะสุกแล้ว เราก็จะมาพลิกด้านนะคะ ให้ด้านที่ไม่โดนน้ำโดนน้ำจะได้สุกพร้อมๆกันเนาะ น้ำเขาจะขลุกขลิกนะคะ แกงแบบเนี้ย ถ้าแกงป่าถึงจะน้ำเยอะ โอเค จากนั้นเราก็จะมาปรุงรสนะคะ แกงเผ็ดแบบนี้นะคะ แม่จะตัดหวานนิดหน่อยนะ เพราะว่า กะทิก็จะออกหวานอยู่แล้วเนาะ มัน เนี่ยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บ อันนี้เป็นน้ำตาลปึกนะ น้ำตาลโตนดอะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะ เนี่ยปรุงเป็นเกลือ เกลือเม็ดหรือเกลือป่นก็ได้ ถ้าเกลือเม็ดก็จะอร่อย เกลือแบบยี่ห้อทั่วๆไปเนี่ยค่ะ มันจะไม่เค็มมาก ใส่น้อยๆนะ เดี๋ยวเค็มไปไม่อร่อยไม่รู้ด้วย จากนั้นกระชับรสชาตินิดนึง ใส่ผงปรุงรสนะคะ ต้องระวังเขาจะเละนะคะ เนื้อปลาพอสุกแล้วเขาจะจะยุ่ยนะ จะเละง่าย เพราะฉะนั้นต้องระวัง ถ้าตอนยังไม่สุกเขาก็จะเหนียวเหนียวแน่นๆดีอะเนาะ เราก็จะมาชิมน้ำแกงกันนะคะ รสชาติดีในทีเดียว ทีนี้ก็จะมาใส่ผักค่ะ ผักของเมย์เนี่ยเมย์ใส่เป็นใบชะพูแบบนี้นะคะ ใบชะพูที่กินกับเมี่ยงอะค่ะ ในอีสานเรียกผักอีเลิศเนาะ ตัดใส่อย่างนี้เลยค่ะ ใส่แกงหอยขมก็อร่อยนะ ใบชะพูอะแกงคั่วหอยขม ใส่ไปค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะยุบนะคะ ปลาค้าวเนี่ยเป็นปลาแม่น้ำนะ แม่ยังไม่เคยเห็นใครเลี้ยงได้นะคะ อันนี้เป็นน้องเขาไปหามาเนาะ เราก็เลยซื้อต่อเข้ามา ตัวนี้สองโลค่ะ แม่แบ่งทำสองครั้งเนี่ย แบ่งมาแกงครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะไว้ต้มอีกครั้งหนึ่ง สองโลนี้เขาขายสองร้อยสี่สิบ โลละร้อยยี่สิบค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ตักจากข้างบนขึ้นมาไว้ จากข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบน ใบชะพูเราจะได้สุกด้วย แต่ถ้าเราคนพลิกไปพลิกมาเนี่ย เนื้อปลาเราอาจจะเละได้นะคะ อ่า แบบนี้นะ ถ้าน้ำแห้งไปเราสามารถเติมน้ำได้นะ ถ้าใครชอบน้ำแบบว่าแห้งๆ คลุกคลิกอย่างเมย์ก็ไม่ต้องเติมก็ได้ค่ะ พอใส่ใบชะพูก็จะหอมมากๆเลยเราก็จะมาแอบเช็คเนื้อปลาเราว่าสุกไหม เขาชิ้นใหญ่ใช่ไหมล่ะ เราก็ลองจิ้มดู อย่างเงี้ยโอเค ตรงกลางยังไม่สุกนะ แม่ก็แก้ปัญหา <coughs> ขออภัยค่ะ ไอ ก็แก้ปัญหาที่เขาไม่สุกโดยการเติมน้ำเพิ่มไปนิดนึงเพื่อไม่ให้แห้งเกินนะคะ แล้วก็จะปิดฝาไว้อีกสักประมาณห้านาทีเพื่อให้เขาสุกนะคะ เห็นไหม พอจิ้มทะลุแบบนี้แล้วก็ใช้ได้ค่ะคุณผู้ชม แกงปลาสำคัญคือปลาต้องสุกเนาะ ชิมน้ำแกงอีกทีค่ะ อือหือ ใช้ได้เลย โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตัก โอ้ขอโทษกล้องไปไหน เนี่ยค่ะ เราก็จิ้มดูแบบนี้นะ เนี่ย เนื้อปลาสุกดีแล้ว เดี๋ยวเราก็มาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เดี๋ยวเมย์ตักเสร็จก่อนแล้วกันเนาะ นี่ค่ะคุณผู้ชม แกงปลาค้าวใบชะพูของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะ น้ำจะขลุกขลิกแบบนี้นะคะ วิธีทำก็ง่ายๆเนาะ ลองทำดูนะคะคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ